สนับสนุนโดย SK 999 ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
กลับมาพบกับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงนะฮะในเบรกที่ 2เบรกนี้เรามีข่าวคราว
ค่ะ ใช่แล้ว
มาอัปเดตกันเหมือนเดิม
ถูกก็ยังแซ่บไม่แพ้กับเบรกแรกนะ
ถูกต้องครับเริ่มกันที่ข่าวแรกแล้วกันสำหรับนี่เลยเอมมี่แม็กซิมแฉแหลกนะฮะ
นี่ไม่มีใครแซ่บเท่าเธอคนนี้แล้ว
ไปขายประกันให้ดาราแล้วเสียตัวนะฮะ
ค่ะ
ฮาวเวิร์ดจัดบนห้องปิ๊บประวิทย์เคนภูมิภูมิสนิทในกองครับโอ้ย
เออ
จัดบนห้อง
มาเป็นเหมือนมีสคริปต์มาเลยอ่ะพี่เต้ย
จัดบนห้องเลยนะฮะแต่ไม่รู้ว่า
จัดอะไร
ขายประกันหรือขายอะไรนะครับ
<laughs> นั่นน่ะสิ ต้องรอดูทางเนื้อในข้างในค่ะพี่เต้ย
ถูกต้องครับอ่ะกำลังฮอตเลยทีเดียวสำหรับสาวเอมมี่แม็กซิมนะฮะสาวตุ้มนะฮะไซส์40 นิ้ว
โอ้โห
นะผู้แจ้งเกิดนะฮะหลังจากที่ ผู้แจ้งจับ
ค่ะ
ฮาร์วาร์ดหวังนะฮะโทษฐานบุกรุกไปง้อคืนดีถึงที่บ้านนะฮะเผย
อืม
นอกจากจะเป็นดารานางแบบแล้วนะครับก็อีกหนึ่งอาชีพที่ทำเสริมก็คือการขายประกัน
อืม
แต่ก่อนหน้าที่จะขายประกันเนี่ยบ่อยครั้งฮะก็โดนเคลม
ค่ะ
ประกันซะก่อนอย่างฮาร์วาร์ดเนี่ยก็ไปขายประกันให้ถึงบ้านแล้วก็โดนเคลมบนห้องซะอย่างนั้น
อ๋อ
นี่ไงมันเป็นอย่างนี้นายเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยเอมมี่เนี่ยขายประกันเป็นอาชีพเสริมค่ะนะฮะแล้วก็แต่ก่อนเนี่ยจะขายประกันเนี่ยก็โดนเขาเคลมประกันมาก่อนอย่างตอนฮาร์วาร์ดเนี่ยเหมือนกับว่าก็บอกว่าอยากเจอเอมมี่
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
อยากเจอตัวเขาบอกว่าอ่ะเดี๋ยวเราขายประกันก่อนนะฮะและเห็นว่าคือก็ไว้ใจเพราะว่าเขาก็เป็นนักแสดง
ค่ะ
คือคุณเอมมี่ก็อาจจะคือไม่อาจจะไม่ได้คิดอะไรเยอะว่าเฮ้ยเขาจะเป็นแบบนั้นแบบนี้หรือเปล่าก็ว่าอ่ะงั้นนัดมาคุยกันที่บ้าน
อืม อืม
งั้นคือเพราะบางที
ก็คือคุยบางทีรายละเอียดมันไม่แน่นอนอะไรอย่างงี้
อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วการขายประกันการซื้อประกัน
ก็ต้องคุยรายละเอียดอะไรให้มันลึก
ละเอียดคือจะไปนั่งที่แมคโดนัลด์ก็นั่งไม่ได้ละเดี๋ยวนี้
ๆข้ามนั่งไม่ได้ไม่ได้
จะไป KFC ก็ไม่ได้ละ
ไม่ได้เขาห้าม
เอามาที่บ้านเราดีกว่า
เออสบายใจสุด
ประมาณนั้นนะเขาว่าก็เลยเข้าไปทางเขาบอกว่าค่าทางเดียวคือต้อง พอเวลาจะเจอลูกค้าใหม่
<laughs> อืม
มันก็ต้องใช้เวลาคุยค่อนข้างยาวนานนิดนึงก็กะว่าจะไปขายประกันให้เขาเขาก็ชวนขึ้นไปบนห้องคุยกันที่บ้านนะฮะก็เลยโดนเคลมซะ
ค่ะ อืม ค่ะ ข้างล่างคนเยอะเสียงไม่เงียบพอเลยขึ้นบนห้อง
สุดท้ายก็โดนเคลมซะนะฮะก็นอกจากนั้นแล้วยังมีเล่นละครเรื่องแรงเงา
<laughs> ค่ะ อืม
นะฮะก็มีโอกาสได้พูดคุยเรื่องประกันกับพี่ปิ๊บประวิทย์แล้วก็เคนภูมิภูมิอีกด้วยนะฮะแต่ว่าจะขายหรือไม่ได้ขายเนี่ยต้องไปถามเอาเองแล้วกันนะครับ
อื ม ค่ะ
<laughs> โอเค
<laughs> ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาต่อกันอีกหนึ่งข่าวค่ะของสาวสวยนี่ข่าวของพี่หญิงรัฐาโพงามที่ทางหนังสือพิมพ์ซุปเปอร์บันเทิง
ครับ
ใช้พาดหัวข่าวอีกแล้วว่าหญิงโง่มาก โดนผู้ชายหลอกเซ็งเลิกซดหนุ่มกิมจิ
โอ้โหก็
พาดแรงพอสมควรนะ
นะฮะก็ถือว่าแรงเหมือนกันนะ
ค่ะ นี่เรามาดูทางด้านในกันบ้างดีกว่าเขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยงานรุมขาขึ้นเลยทีเดียวสำหรับหญิงรัฐาโพงามแต่เรื่องความรักกับหนุ่มเกาหลีกลับแป๊กสนิทเจ้าตัวเนี่ยสารภาพไม่ค่อยสมหวังเรื่องความรักเพราะผู้ชายกลัวจะมาเป็นแม่และฉลาดกว่าเผยตนเองเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วพี่หญิงเนี่ยไม่ได้ฉลาดเหมือนที่ทุกคนมองตัวเองเนี่ยโง่มากพี่หญิงเขาบอก
ครับ อืม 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 อืม
ความรักเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องห้ามกับหญิงมากเลยผู้ชายไม่กล้าเข้าใกล้หญิงเข้ามาแล้วเขาก็จะกลัวอาจเป็นเพราะหญิงเนี่ยเป็นคนดุด้วยหญิงคงเป็นดูเป็นผู้หญิงที่พร้อมเป็นแม่ตลอดเวลาเหมือนคบแล้วหญิงคงต้องมาคอยบงการชีวิตเขาหญิงเชื่อว่ามันไม่ใช่ทั้งหมดหญิงเองเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะและหญิงก็ไม่ได้แคร์ผู้ชายที่อายุหญิงว่าบางทีคนที่แก่กว่าเราก็เด็กเด็กหญิงว่ามันเป็นเรื่องที่นิสัยของคนมากกว่าคนอายุน้อยก็มีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคนอายุมากจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยมีคนคุยอยู่แต่เลิกไปแล้วเป็นคนเกาหลีค่ะคุยได้พักเดียวก็แยกย้ายกันไปเอาจริงๆนะผู้ชายอาจจะมองว่าหญิงเก่งหญิงฉลาดเอาตัวรอดได้แต่จริงๆแล้วหญิงก็โง่มากนะทุกอย่างหญิงเต็มที่แต่สุดท้ายหญิงก็มีโดนเขาหลอกอยู่เหมือนกันหญิงว่าคนเรามันฉลาดทุกเรื่องแต่พอมาเป็นเรื่องของหัวใจมันก็โง่กันทุกคนแหละค่ะ
อ่า อืม ครับ อืม อืม ครับ
อยู่ที่ว่าคนที่จะมาอยู่กับเราจริงๆเขาอยากให้เราฉลาดกับเขาหรือเปล่ามากกว่าหญิงเองเนี่ยเขาบอกว่าเคยโดนนอกใจอยู่หลายครั้งก็เลยลองเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ตามคำแนะนำแต่ยังหาเบอร์อยู่เลยยังไม่ได้สักทีก็คงต้องแล้วแต่โชคชะตามั้งคะ
อืม ครับ ครับ
นี่ก็เป็นเรื่องราวของพี่หญิง
อ่าฮะก็ถือว่าก็บางทีแล้วเรื่องความรักคือบางทีผู้หญิงเนี่ยอาจจะให้ความเชื่อใจไว้ใจผู้ชายค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ใช่ ค่ะ นี่ก็อย่างที่เขาบอกไปบางทีผู้หญิงเนี่ยอาจจะฉลาดในทุกๆเรื่องแต่มาโง่เรื่องของหัวใจ
คือเขาดูเป็นผู้หญิงที่เก่ง
ใช่
ก็คือเลี้ยงครอบครัวด้วยเลี้ยงตัวเองด้วยเหมือนกลับมาอีกทีนึงก็บอกว่าโอ้โหเปล่งปลั่งดังเหมือนกันนะฮะก็มากันอีกหนึ่งข่าว
อืม ใช่แล้วค่ะ อืม
สำหรับข่าวของคุณอ้ำกับคุณนัทและกันอ้ำนัทได้เลิกแล้วนะฮะแต่งแน่พฤศจิกายนนี้ครับนี่
อือหื
ครับเป็นอีกข่าวที่หลายๆคน
อ ใช่แล้ว
ลุ้น
เชื่อว่าแฟนคลับหลายๆคนของทั้งคู่เนี่ยก็ต้องมีลุ้นบ้างแหละเนาะ
ว่าเฮ้ยอยากให้เขา
เมื่อไหร่จะแต่งใช่
ลงเอยกันสักทีนะครับก็ยึกยึกยักยักกันอยู่นานนะฮะผู้สื่อข่าวเนี่ยได้ถามก็คือแต่ละคนก็ค่อนข้างที่จะบ่ายเบี่ยงตอบว่าเอ้ยแต่งงานเนี่ยคือยังไม่แต่งบ้างจะปีหน้าบ้างปีนี้บ้างนะฮะแต่ว่าล่าสุดครับมีข่าวเป็นที่แน่ชัดแล้ว
ค่ะ อืม
นะฮะ
ค่ะ
ว่าทั้งคู่เนี่ยตัดสินใจจะแต่งงานอยู่กินกันเป็นสามีภรรยาในเดือนพฤศจิกายนนี้
โอ้โหก็เร็วๆนี้แล้วนะอีกไม่กี่เดือนเอง
ถูกต้องนะเขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นการปิดความลับแบบว่าสุดยอดนะฮะแต่ว่าดันความมาแตกตอนที่ว่าทั้งคู่เนี่ยจะเชิญแขกผู้หลักผู้ใหญ่ไปร่วมืงาน
ค่ะ อ ม
นะฮะแต่ว่าผู้ใหญ่คนนั้นดังกล่าวเนี่ยดันไม่ว่างก็เลยเกิดเรื่องวุ่นวายคือ
ค่ะ
มันก็ต้องหาวันหาอะไรใหม่นะฮะก็งานนี้เลยแดงแจ๋มาว่าแต่งแท้แน่นอนนะโดยเรือนหอเนี่ย10
อืม
กว่าล้านบาทของทั้งคู่เนี่ยใกล้เสร็จแล้ว
โอ้โห
จำได้ว่าตอนนั้นคุณอ้ำเคยบอกประมาณว่าถ้า เรือนหอเสร็จเนี่ย
อืม
น่าจะมีความคืบหน้าว่าจะแต่งหรือไม่แต่งนะฮะก็อ่ะรอดูแล้วกันนะฮะว่าสุดท้ายแล้วพฤศจิกายนนี้
นะ ค่ะ จะ
อ้ำนัทจะได้แต่งงานหรือเปล่านะครับ
ใช่แล้ว ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อที่อีกหนึ่งข่าวพี่เต้ยก็ยังอยู่ที่หนังสือพิมพ์ซุปเปอร์บันเทิงเหมือนเดิมค่ะ
ครับ ครับ
ครั้งนี้ค่ะเป็นข่าวของหนุ่มเคนภูมิภูมิที่เขาใช้พาดหัวข่าวว่าเคนภูมิภูมิเหวอเจอถามฟาดแฟนคลับหรือเปล่า
นะฮะเป็นอีกหนึ่งข่าวที่แบบว่าโอ้โหคุณเคนภูมิภูมิไม่ธรรมดาจริง
ค่ะ นี่ทางด้านในเขาก็บอกว่าเคนภูมิภูมิตกเป็นข่าวกับสาวๆทั้งในแล้วก็นอกวงการมาอยู่บ่อยๆแต่ว่าล่าสุดค่ะมีกระแสข่าวว่าเจ้าตัวเนี่ยแอบกินเงียบกับบรรดาแฟนคลับที่พร้อมเสนอตัวให้เล่นเอาเจ้าตัวเนี่ยถึงกับเหวอก่อนจะถอนหายใจยันไม่ได้เจ้าชู้ค่ะเขาก็บอกว่ากินแฟนคลับเลยเหรอครับข่าวนี้แรงไปไหมผมคิดว่าผมมีข่าวกับผู้หญิงเนี่ยก็บ่อยนะเขาบอกว่าอาจจะมีข่าวแบบนี้ขึ้นมาก็ได้จริงๆแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีอะไรเลยครับอย่างข่าวกับผู้หญิงที่ผ่านมามันก็ไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วบางทีเนี่ยผมอาจจะคุยเป็นเพื่อนของเพื่อนหรือเพื่อนๆกันมันก็มีค่ะบางคนเนี่ยอาจจะสนิทกันก็อาจจะมีคุยเล่นกันบ้างเป็นปกติแต่ว่าถ้าคุยแล้วพูดไปในเรื่องชู้สาวหรือว่าจะไปทำแบบนั้นเนี่ยมันคงไม่ใช่แน่นอนครับข่าวก็คือข่าวอย่าไปเอามาใส่ใจหรือคิดมากเลยดีกว่าผมเนี่ยไม่ได้รู้สึกซีเรียสอะไรมากครับเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่เป็นความจริงเรารู้อยู่แล้วว่าความเป็นจริงเนี่ยมันเป็นยังไงแต่ว่าก็ไม่สามารถไปห้ามความคิดของคนอื่นเนี่ยได้แต่ว่าคนที่รู้จักเราเขาจะรู้ว่าเราเนี่ยเป็นคนยังไงอันนี้หนุ่มเคนเขาก็บอกแบบชัดเจนเลยนะว่าไม่มีอย่างนั้นแน่นอนค่ะ
ครับนะฮะก็อ่ะรอดูกันต่อไปผลงานของคือณตอนนี้คุณเคนภูมิผลงานไม่ค่อยเยอะ
ใช่ อืม ยังเงียบเงียบอยู่เนาะอีเวนต์ก็ไม่ค่อยเห็นนะ
หลายๆคนถาม ใช่เจอ เขาบอกมีลูกทาส
ลูกทาส
น่าจะมีหนึ่งเรื่องแล้วก็ไม่รู้ว่าปีนี้จะมีละครให้ได้ชมกันอีกหรือเปล่าเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับมากันที่อีกหนึ่งข่าวสำหรับนี่เลยแม่พระมากนะริต้าไม่เหวี่ยงขันเงินสนิทซุปตาเกาหลี
ค่ะ ค่ะ อืม อ
นี่เลืยนะฮะก็
ม ก็เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ดูแล้วจะหวานนะ
นะถือ
ตอนแรกไม่ยอมบอกนะว่าแบบยังไม่ยอมเอ่ยปากว่าเป็นแฟนกันอะไรอย่างนี้
ครับ นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ว่าเอ้ยหลายๆคนจับตามอง
รู้ไหมทำไมถึงแบบเฮ้ยคุยกันแล้วถึงสนิทกันว่าเพราะว่าส่วนตัวพี่ริต้าชอบฮิปฮอป เออ
ชอบแนวดนตรีประมาณนี้นะอ่ะเป็นที่ฮือฮาฮะเมื่อก่อนนั้นมีภาพสาวนะครับไฮโยยอนนะฮะแห่งวง
ประมาณนั้น
Girl Generation เนี่ยเกาหลีเนี่ยมาเที่ยวเมืองไทยนะฮะโดยมีหนุ่มขันเงินเนื้อนวลเนี่ยแล้วก็มีคุณสิริต้าเจนเซ่น
ค่ะ อืม
ว่าวันไหนใครขันเงินไม่ว่าง
ค่ะ
สิริต้าก็จะไปแทนวันไหนที่สิริต้าไม่ว่างขันเงินก็จะเป็นไกด์นำเที่ยวที่เมืองไทยให้แทนเขาบอกว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง
อืม
คือดูแล้วว่าเอ้ยคุณริต้าก็ถือว่าใจกว้างเหมือนกันนะ
ค่ะ ก็เรียกว่าเขาบริสุทธิ์ใจน่ะ
คือเป็นเพื่อนๆกันบริสุทธิ์ใจซึ่งหนุ่มขันก็บอกตอนนี้ก็พยายามขยายงานไปในหลายๆประเทศนะฮะญี่ปุ่นนี่ก็เราสำเร็จมาแล้วได้ไปปล่อยเพลงมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็มองไปทางที่เกาหลี
อืม ค่ะ อ
นะแล้วก็โชคืดีด้วยที่ว่าเพื่อนๆเราเนี่ยก็ให้การต้อนรับแล้วก็สนับสนุนเราค่อนข้างดีนะฮะก็บางทีแล้วการไปที่จะทัวร์ต่างประเทศอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีศิลปินสักคนหนึ่งสองคนที่ทำให้รู้จักเขาแล้วเขาก็สามารถพาที่เราจะไป
ม ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ
อาจจะไปอยู่ในค่ายสักค่ายหนึ่งหรืออาจจะไปปล่อยเพลงสักเพลงหนึ่ง
อืม ค่ะ
ให้เราได้รู้จักกันนะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วไอดอลเนี่ยแหละก็พาเขาก็ได้พาไปเที่ยวกันคือเวลาคุณ Girls' Generation มาเมืองไทยเขาก็พาไปเที่ยวก็เป็นเพื่อนกันประมาณนั้นแต่ว่าพอคุณขันเงินหรือว่าไทเทเนียมเนี่ยไปที่เกาหลี
ค่ะ อ๋อแลกกันแลกกัน ไปที่นู่นเขาก็จะเป็นคนพาเที่ยวเองอ๋อ
เขาก็ take care เราเหมือนกับที่เรา take care เขาเหมือนกันนะส่วนผลงานที่เกาหลีเนี่ยเดี๋ยวต้องรอติดตามแล้วกันว่าไทเทเนียม
ค่ะ อืม
นะฮะจะมีซิงเกิล
อาจจะฟังดูแล้วเนี่ยอาจจะไทเทเนียมอาจจะฮิปฮอปเป็นเกาหลีอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ
อาจจะมีแบบว่า
ไม่แน่
Girls' Generation
มา featuring ไทเทเนียม
มา feat แต่ไม่แน่หรอกว่าเพราะบางทีค่ายของ Girls' Generation ค่อนข้างที่จะโอ้โห
ค่ะ เข้มงวดนิดนึงใช่ไหมอืม
เข้มงวดมากไม่รู้ว่าเขาจะปล่อยศิลปินออกมาทำแบบว่าเพราะอย่างถ้าเราเปรียบเทียบกันไทเทเนียมถ้าไปเกาหลีก็จะกลายเป็นวงฮิปฮอปที่ยัง
ค่ะ อืม แบบ
ก็คือต้องไปเดบิวต์ใหม่ไปเริ่มใหม่
เหมือนไปเริ่มใหม่หมดใช
ใช่ก็ต้องรอดูว่าเขาจะปล่อยมาหรือว่าบทสรุป
่ จะเป็นยังไง
จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามแต่เชื่อถือว่าเขามีเอกลักษณ์นะสำหรับไทเทเนียม
ค่ะ น่าจะมีอะไรให้เห็นมั่งแหละนะ
ถูกต้องเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วครับกับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆ B1 ค่ะเรื่องภายในไม่ต้องพูดถึงเลย B1 เนี่ยเป๊ะอยู่แล้วค่ะนิยมใช้กันมากๆในหมู่ดาราแล้วก็พริตตี้เพราะว่ามีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนแล้วก็แอลกลูตาไทโอนที่ช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้ขาวสดใสดูดีแล้วก็มีออร่าหาซื้อได้แล้วที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
ครับหรือว่าใครอยากจะดูติดชมรายการก่อนดีกว่า
ใช่แล้ว
นะฮะก็ไปรษณียบัตรกับจดหมายครับ
ค่ะสำหรับใครนะที่อยากดูรายการย้อนหลังก็เข้าไปได้ค่ะที่
ครับ
www.intv.co.th ค่ะ
ถูกต้องครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ